รู้สึกประทับใจเป็นพิเศษครับ เพราะว่าวันนี้ ต้องพูดว่าเทคโนโลยีกับวงการดนตรีนะครับ โดยเฉพาะสำหรับนักดนตรีนั้นนะครับ มีการขยับขยายมาในแบบไม่หยุดยั้งจริงๆนะครับ ไม่ใช่เฉพาะ consumer product ทั่วไปโทรศัพท์มือถือโน้ตบุ๊กและอื่นๆ อย่างที่เห็นอยู่รอบๆตัวผมขณะนี้นะครับ สิ่งที่ได้รับความสนใจนอกเหนือจากการเล่นเกมทั่วๆไปนะครับ ก็คือการเล่นดนตรีควบคู่ไปกับเทคโนโลยีในเวลาเดียวกันนะครับผม ซึ่ง นอกเหนือจาก drum kit นะครับ หรือว่าชุดกลองที่เป็นดิจิทัลแทบทั้งหมดนะครับ รวมไปถึง หน้าตาของแฉที่อยู่ด้านหน้าผมขณะนี้นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ล่าสุดของ Roland นะครับ ที่มีชื่อว่าเจ้า V Drums นั่นเองนะฮะ ซึ่งพัฒนาไปไกลต่อไกลมากมายเหลือเกินนะครับ แล้วก็รวมไปถึงคีย์บอร์ดนะครับต่างๆ นานามากมายนะครับ บรรยากาศของ Cebit Sounds ที่อยู่ในขณะนี้ครับก็ครึกครื้นไปด้วยวัยรุ่นมากมายที่เข้ามาให้ความสนใจ ซึ่งผมคิดว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีในการที่เทคโนโลยีกับดนตรีนั้นจะเทคโนบันเทิงไปด้วยกันครับผมอเล็กซานเดอร์พูดให้เราฟังนะครับว่านี่คือเอ่อเรียกได้ว่าเป็นดิจิทัลเปียโนตัวแรกของโลกนะครับแล้วเหมาะสำหรับผู้ที่เป็นเยาวชนนะครับที่จะมาเล่นเปียโนเป็นครั้งแรก และเป็นหน้าจออัจฉริยะ ควบคู่ไปกับการเล่นเปียโนในเวลาเดียวกัน ลองมาดูสิครับว่าทำอะไรได้บ้าง Show us.
Okay.
เลือกเพลงขึ้นมาสักเพลงหนึ่งนะฮะดูดูที่ชาร์ต
Okay.
สุดยอดครับผม นี่คือการเล่นเปียโนไปพร้อมๆกับทั้งวงนะฮะทั้ง band ลักษณะของการเล่นเปียโนไปพร้อมๆกับการเล่นควบคู่ไปกับโน้ตที่ sync ไปพร้อมๆกับการเล่นของเรานะครับ สามารถเลือกเล่นได้นะครับ ว่าจะเล่นเล่นมือซ้ายนะครับผมมือขวาไม่เล่น
Okay. Start.
มือซ้ายก็จะจับคอร์ดอย่างเดียวครับ เหมือนมีคู่หูเล่นด้วยตลอดเวลา เปียโนดิจิทัลตัวนี้นะครับสามารถบันทึกการฝึกซ้อมของเรานะครับ ถ้าเราเล่นผิดเล่นถูกจังหวะผิดจังหวะถูกโน้ตผิดโน้ตถูกนั้นหลังจากการซักซ้อมเนี่ย จะรายงานให้เราอย่างละเอียดเลย เดี๋ยวคอยดูผลนะครับ นี่ไงฮะลองดูตรงนี้ครับดูดิครับได้คะแนนที่น่าสนใจคือว่านอกจากเราจะทราบคะแนนของตัวเราเองแล้วนะครับ มีอยู่สิ่งที่น่าสนใจคือตรงนี้ครับผม ก็จะมีชาร์ตโน้ตขึ้นมาให้เราดูครับ
The the green one,
สีเขียวนี่ คือจะเป็น
it's the, the, the right, what I play right.
สิ่งที่เขาเล่นถูก สีแดงที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะฮะจะเป็นโน้ตที่เล่นผิด ดังนั้นเนี่ยก็สามารถที่คำนวณมาว่าทั้งหมดนั้นเล่นผิดเล่นถูกมากน้อยแค่ไหน ดีใจครับเห็นศิลปินมาอยู่ในแวดวงเทคโนโลยี ลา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 โอเคครับ thank you so much.